เวียงพิงขอมาเรียนเพ้นไม้อีกแล้วนะคะทุกคน นี่เป็นครั้งที่ 4 ละที่เวียงพิงขอมาเรียนเพ้นไม้นะคะ จริงๆแล้วงานเพ้นไม้เป็นงานละเอียดมากค่ะ อย่างกระต่ายตัวเนี้ยใช้เวลาตั้ง 4 ชั่วโมงทุกคนกว่าที่จะทำเสร็จนะคะ คือมันเป็นไม้ที่ต้องเอามาขัด ขัดเสร็จแล้วลงสีนะคะ อ้อ ลอกลายก่อน ลอกลายเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนเนาะ ก็ต้องลงสี ลงสีแต่ละชั้นน่ะก็ต้องมาเป่า แล้วถ้าไม่แน่ใจเนี่ยค่ะ ต้องเขียนใส่กระดาษก่อน แล้วค่อยไปลงใส่ที่ไม้นะคะ แบบเนี้ย ซึ่งบอกเลยค่ะว่ามันเป็นงานศิลปะที่แบบยากเลยนะ มันเหมือนกับว่าเป็นงานที่ต้องใช้ skill สูงมากๆนะ แม่ก็ไม่แน่ใจหรอกนะว่าเวียงพิงอ่ะจะชอบจริงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพอเห็นเธอทำไปละ โอ้โห 4 โมง เอ้ย 4 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เวียงพิงก็ยังโฟกัสได้อยู่กับงานที่ทำนะคะ เธอก็ชอบด้วยแหละ แล้วก็อยากจะทำออกมาให้มันดีด้วย พอเหนื่อยก็พัก โชคดีที่เซนเซอ่ะเข้าใจเด็กนะคะ เด็กๆอ่ะก็พักกินข้าวค่ะ อันเนี้ยเป็นอาหารที่ซื้อมาไว้ เพราะว่ารู้ว่าลูกหิวแน่นอน อันนี้ทำหนวดกระต่ายทุกคน ซึ่งเป็นส่วนที่มันยากที่สุดเลยค่ะ เพราะต้องใช้ปากกานะคะ แล้วมันจะผิดไม่ได้เลย มันลบไม่ได้ทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคที่ทำให้มีไฮไลท์นะคะ คือเห็นกระต่ายตัวเท่านี้เนี่ยเทคนิคเนี้ยยากที่สุดเลย เขาเรียกว่า sight rodding ทุกคน มันทำให้สีอ่ะ คือเอาพู่กันเนี่ยไปจุ่มสีที่ปลายพู่กันนิดเดียวนะคะ แล้วก็มาทำแบบเนี้ย เห็นไหม เป็น sight rodding ซึ่งแม่จิ๊บบอกเลยค่ะว่ายากมาก แม่จิ๊บก็ทำมาแล้ว แล้วก็แบบว่ามันแบบโอ้ทำยากจริงทุกคนนะคะ เนี่ยเวียงพิงก็พยายามทำอยู่ ใครที่มีเด็กๆนะคะ ที่บ้านแล้วชอบงานศิลปะลองมานะ แม่จิ๊บว่าน่าสนใจ อ่ะทำเสร็จแล้วก็ทรายชื่อของตัวเองนะคะ จะได้รู้ว่าทำตอนไหนเนาะ จากนั้นก็ทาแว็กค่ะทุกคน ทาแว็กเสร็จแล้วก็เป่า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  แว็กมีหลายแบบค่ะ จะเป็นแว็กด้านหรือว่าแว็กเงาก็ได้เป็นการเคลือบเงาเนาะ บางทีแล้วชิ้นงานก็อาจจะอยากให้มันแบบเงาๆหรือว่าด้านๆก็แล้วแต่เรานะคะ พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ทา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 แบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เป่าค่ะให้แห้ง เราก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ที่ถ้ามีอะไรมาโดนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเช็ดออกได้เพราะว่าเคลือบแว็กแล้วนะคะทุกคนเป็นไงบ้างนะคะ อันข้างล่างของแม่จริงๆตั้งใจทำเลมอนแต่ว่ามันเหมือนส้มตากแห้งนะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นกระต่ายของเวียงพิงค่ะ เรียนเสร็จก็พามากินข้าวแบบนี้แหละ แล้วก็ก่อนนอนก็คืออ่านหนังสือกันนะคะ เป็นปกติอยู่แล้ว จะบอกว่าแม่ๆอย่างเราๆนะคะทุกคน เด็กๆเรียนรู้เนี่ยบางทีก็ตามวัยนั่นแหละ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ล่ะค่ะว่าการเรียนรู้แบบนี้บางทีมันก็ต้องใช้ตังค์เนาะ แล้วต้องใช้เวลาด้วยนะคะ ทั้งเงินทั้งเวลา แม่อย่างเราทำงานด้วยเลี้ยงลูกด้วย สู้ๆนะทุกคนนะ และผลลัพธ์จะชื่นใจแน่นอนค่ะ ตอนนี้แม่จิ๊บอะก็เด็กๆเนี่ยเริ่มโตแล้ว เริ่มสบายแล้วนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือได้แล้ว แม่ก็คอยดูเฉยๆทุกคน ถึงจะสบายขึ้นนะคะ
The woman wait for the snow to melt.
แต่ว่าทุกวันก็ยัง คง challenge เหมือนเดิมค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าเด็กแต่ละวัยก็ต้องการการเติบโตที่ต่างกัน
Became every She became very
ยิ่งทุกวันนี้เขาบอกว่าต้อง lifelong learning เรียนรู้ตลอดเวลานะคะ แม่อย่างเราเนี่ยก็ต้องมานั่งเรียนรู้ด้วยแบบนี้ทุกคน สู้ๆนะคะ เลี้ยงลูกมันเหนื่อยๆเนาะ แต่ทุ่มเทช่วง
Grandmother Sasha said
0 ถึง 10 ขวบเนี่ย คุ้มมากๆ
people came
แม่จิ๊บบอกเลยว่าคุ้มจริงๆค่ะ
from another village to see
สู้ๆนะคะ
her painted
อ๋อลืมบอกไปที่ลูกอยากเรียนเพ้นไม้เพราะว่าลูกอยากทำคาเฟ่นะคะ
They
ทุกคนรอดูนะว่าแม่จิ๊บจะได้เปิดคาเฟ่ไหม